ฝันว่ากินโดนัท การเสี่ยงโชค จงแสวงโชคจากที่ที่คุณยังไม่เคยไป มีโอกาสที่จะพบกับเรื่องความทุกข์ ความเศร้า หรือไม่สมหวัง คุณจะเจอเรื่องเครียด แรงกดดัน ต้องรับภาระหลายอย่าง ความรัก คนที่คุณรักดูเหมือนจะเป็นที่ต้องตาต้องใจคนคนอื่นด้วย คนที่เป็นแฟนกันมานานจะมีปัญหาเรื่องการมีคนใหม่ๆเข้ามาเกี่ยวข้องกับความรักของคุณ คู่รักที่เลิกกันไปแล้ว กว่าจะกลับมาคืนดีกัน จะต้องรออีกนานถึงจะมีโอกาสรีเทิร์น ดวงการเงินการงาน จะต้องระวังเรื่องคำพูดเป็นพิเศษ มีโอกาสที่จะเกิดเรื่องขัดแย้งจนถึงเป็นปากเสียงกันได้ ระวังจะเกิดความผิดพลาดจากน้ำมือของคุณ เพราะไปหลงเชื่อคนผิด หากคิดกะเก็งกำไรหรือเล่นหุ้นจะไม่ได้ตามเป้าหมาย ควรรอเวลาสักนิดหลังวันเกิดของคุณ เลขนำโชค 0 8 1 6 4 2 6 0 8 4 0 5 9 7 8 2 6
ฝากกดติดตามช่อง Dream Lucky Number ด้วยนะคะ ขอบคุณมาก ๆ เลยค่ะ